วิวัฒนาการของการเกษตรแผนใหม่อีกระบบหนึ่งนะครับที่นำมาใช้ในระบบ Smart Farming นั่นก็คือการใช้โดรนนะครับหรือการใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราใช้ระบบ Remote Control เนี่ยมามาสามารถบังคับได้ในระยะไกลๆเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องใหม่ไปแล้วอาจจะหลายท่านอาจมองเป็นเรื่องใหม่หลายท่านอาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วหรือเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ การใช้โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับเนี่ยจำเป็นในเรื่องในแง่ไหนครับอันดับอันดับที่หนึ่งนะครับเราจำเป็นในแง่ของกระบวนการที่จะ ทำให้พืชต้นนั้นเนี่ยครับได้รับธาตุอาหารพืช ระบบของการใช้อากาศยานไร้คนขับในรูปแบบของการเกษตรแผนใหม่เนี่ยนะครับเราสามารถใช้อากาศยานนั้นนะครับในเรื่องของการสเปรย์นะครับสเปรย์หรือการพ่นสารนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮอร์โมนพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารพืชที่เป็นรูปของเคมีรูปของอินทรีย์นะครับให้ถึงกับพืชโดยตรงนะครับในระยะเวลาอันรวดเร็วซึ่งปกติแล้วถ้าเราใช้คนเนี่ย หนึ่งไร่เนี่ยเราอาจจะต้องใช้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ในปัจจุบันนะครับหนึ่งไร่นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรเนี่ยอย่างที่เห็นตรงหน้าเนี่ยนะครับเราจะใช้เวลาเพียงนะครับหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ เครื่องมือเครื่องมือสมัยใหม่เนี่ยนะครับประกอบกับการใช้เรื่องของการระบุพิกัดบนบนบนพื้นดินซึ่งแม่นยำมากเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ใช้งานได้แล้วก็สามารถนะครับสั่งให้เครื่องมือตัวนั้นเนี่ยมาเติมธาตุอาหารพืชนะครับหรือมาเติมสารที่พ่นแล้วหมดไปแล้วไปพ่นต่อจากจุดเดิมได้อีกนะครับความสูงเดิมนะครับจุดเดิมนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างเร็วและก็สั้นนะครับที่สำคัญคือ สารต่างๆนั้นนะครับจะไม่ถูกลมตีไปไหนเพราะว่า ใบพัดของโดรนเนี่ยจะเป็นตัวกดลงนะครับทำให้ธาตุต่างๆที่เราพ่นเข้าไปเนี่ยนะครับทั้งอินทรีย์หรือไม่หรือเป็นเคมีสังเคราะห์เนี่ยลงไปสู่พืชอย่างแม่นยำเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยโดรนนะครับถูกเอามาใช้นอกเหนือจากกระบวนการ นะถ่ายรูปแล้วนะฮะเมื่อก่อนเราใช้โดรนในกระบวนการถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับ แล้วก็สแกนภาพแปลงทดแปลงของเรานะครับรวมถึงดูสีของพืชว่าตรงจุดไหนมีแสดงอาการขาดธาตุอะไรเราก็จะเติมเข้าไปตรงจุดนั้นนะครับซึ่งเป็นการประหยัดดีกว่า ต้องเติมทั้งแปลงนะครับเอามาใช้ในการ พ่น สารกำจัดศัตรูพืชทั้งเคมีสังเคราะห์นะครับทั้งรูปของอินทรีย์ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ง่ายนะครับในเวลาอันสั้นในเวลาอันจำกัดนะครับ และที่สำคัญคือสามารถหลีกเลี่ยงนะครับ เป้าหมายที่ผิดพลาดได้นะครับ วันนี้เราจะเห็นว่ามีการใช้โดรนเนี่ยราคาของโดรนในอดีตเนี่ยราคาตัวหนึ่งเป็นล้าน ปัจจุบันนี้ราคาเหลือหลักแสนนะครับ อีกไม่นานนี้ก็น่าจะถึงหลักหมื่นนะครับ มีอาชีพที่จะรับจ้างพ่นสารต่างๆในแปลงเนี่ยซึ่งไร่หนึ่งก็นาทีเดียว สิบไร่ก็สิบนาที ทุกอย่างมันสามารถจัดการได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่เกษตรกรรุ่นใหม่ครับจำเป็นต้องเรียนรู้ว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างที่เอามาใช้งานได้ แล้วก็เราสามารถประยุกต์ใช้หรือจ้างเขานะครับ จ้างหน่วยงานที่เขามีพวกนี้เอามาใช้ในพื้นที่ของเรา การเกษตรก็จะประสบความสำเร็จ เราสามารถพ่นสารต่างๆได้เร็วขึ้นนะครับ พ่นได้ทุกวันนะครับ วันหนึ่งพ่นได้หลายครั้ง อันนี้เป็นการทำตามความต้องการนะฮะ ความต้องการของพืช ความจำเป็นในการใช้สารนะครับ ก็พบว่าเราไม่เราจะไม่ใช้สารแบบเผื่ออีกต่อไปนะครับ เราใช้สารเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นนะครับ และโดรนเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เอามาใช้ในรูปแบบของการเกษตรแผนใหม่ครับ